เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถมิตซูปาเจโร่สปอร์ต ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถมิตซูปาเจโร่คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นค่ะ คันนี้นะคะ ช่างก็จัดการถอดแผงแอร์ ถอดชุดสายน้ำยาแอร์ ถอดคอมแอร์ด้านล่าง ถอดตู้แอร์หน้าแล้วก็ตู้แอร์หลังออกมาเช็ครั่ว ล้างระบบนะคะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนไดเออร์1ลูกพร้อม ลูกยาง O-ring นะคะ ตามข้อต่อ เข้าออกไดเออร์ ตัวไดเออร์ของลูกค้านะคะ ก็จะเป็นไดเออร์ตั้งแต่ติดรถ ตัวนี้ก็จะไม่มีตาแก้วมาให้ ซึ่งนะคะทางร้านก็จะมีตัวไดเออร์นะคะ ที่ตรงตามรุ่นนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ที่ร้านเลือกที่จะใส่ตัวไดเออร์นะคะ ที่มีตาแก้วนะคะ นี้นะคะ เพื่อที่จะได้ดูปริมาณน้ำยาแอร์ได้ค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ช่างถอดออกมาถ่ายน้ำมันคอม ตอนนี้คอมแอร์ตัดค่ะ คอมแอร์ทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ช่างจัดการถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอม ล้างความสะอาด เช็ครั่ว จัดการเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ใหม่ให้1ชุด คอมแอร์ทำงานไม่กระชากเครื่องยนต์นะคะ คอมแอร์ ตัด ตอนนี้คอมแอร์ตัดค่ะ คอมแอร์ทำงานอุณหภูมิภายในรถตู้หน้าได้อยู่ที่ 8 องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 35 องศา ค่าด้าน low อยู่ที่ 20 high อยู่ที่ 200 ถือว่าความร้อนแอร์ไม่สูงค่ะ คอมแอร์ตัด คอมแอร์ทำงาน ในส่วนของตู้หลังได้อยู่ที่ 12 องศา อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ 32 องศาค่ะ ภายในรถนะคะ ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่สุดหรือว่าโลนะคะ สปีดพัดลมอยู่ที่ประมาณ 2 อุณหภูมิที่ได้ออกจากช่องแอร์มาได้อยู่ที่ 7 นะคะ หรือว่า 8 องศา ลงมาได้ที่ 7 องศา อุณหภูมิตู้หน้านะคะ ได้อยู่ที่ 8 องศา ส่วนอุณหภูมิตู้หลังได้อยู่ที่ 10 องศา ตอนนี้นะคะ เราเปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ประมาณ 2 นะคะ แรงลมที่ได้ออกจากช่องลมมา 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิก็ได้อยู่ที่ 5 ที่ 6 องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองปรับแรงปรับสปีดพัดลมนะคะ ที่สุด แรงลมที่ได้ออกจากช่องลมมาอยู่ที่ 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ถือว่าลมแรงค่ะ ลดสปีดพัดลมลงมาที่ประมาณบ่ายโมงนะคะ แรงลมที่ได้ออกมาก็อยู่ที่ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภายในรถจัดการอบโอโซนให้เรียบร้อยค่ะ รถผ่านการใช้งานมา 108,217 หรือ 108,217 กิโลเมตรค่ะ ในส่วนของท่อน้ำทิ้งด้านหน้าน้ำหยดลงดีค่ะ ในส่วนของท่อน้ำทิ้งด้านหลังนะคะ ตู้แอร์ด้านหลังก็หยดลงมาดีค่ะ ช่างจัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบทั้งสองด้านค่ะ ด้าน High และก็ด้าน Low ค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ นี่คือสภาพน้ำที่ออกมานะคะ ก็จะมีแต่เศษดินเศษฝุ่นต่างๆ เซตอะไหล่เก่าของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ต ตัวด้านบนนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาล้างระบบภายในระบบแอร์ นี่ก็จะเป็นบางส่วนนะคะ มีเปลี่ยนไดเออร์ 1 ลูก ตัวไดเออร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 30,000 โล เปลี่ยนลูกยางโอริงทุกข้อต่อนะคะ ตัวลูกยางโอริงที่เปลี่ยนก็รับประกันกรณีรั่วซึมให้ 1 ปี หรือว่า 20,000 กิโลเมตร เปลี่ยนตัว Expression Valve ของตู้หน้า และ Expression Valve ของตู้หลังค่ะ เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้ 1 ชิ้น ตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ ก็จะเป็นแบบที่แยกกับฝาปิดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหางเทอร์โมของเก่าของลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ตรงตามรุ่น ตัวนี้ก็ที่ลูกค้าดัดแปลงใส่มานะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าค่ะ
เอาโซ่มาไหนเอาโซ่มาคนมาต่อใส่เป็นเมนวลข้างใน แล้วก็เยอะแยะ
รถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะเข้ามาด้วยอาการเดินเบาแอร์ไม่เย็นนะคะ
เอาไปร้าน แต่ว่า ถ้าช่างเอาไปทำเมนวลข้างในที่เครื่องเมนวลข้างในที่เครื่องเป็นเมนวลข้างใน
เย็นนะคะ ด้านค่าความร้อนตอนนี้นะคะ เกิน 250 มาแล้วนะคะ ขณะที่ว่าเราเดินเบาเปิดฝากระโปรงจอดเทสกันอยู่ในร่มนะคะ โดยปกติจะต้องไม่เกิน 250 หรือว่าเที่ยงวันนะคะ ส่วนอุณหภูมิขณะเดินเบาตอนนี้อยู่ที่ 19 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิตู้หลังตอนนี้อยู่ที่ 26 องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมแรงสุดนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 108,217 นะคะ หรือ 108,217 กิโลเมตรนะคะ ด้านค่าความร้อนยังอยู่ที่ประมาณ 220 250 อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำยาแอร์เข้าไป 1 ขีดนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ลงมาได้ที่ 4 องศานะคะ เร่งเครื่องนะคะ ค่าความร้อนอยู่ที่ 300 กว่าๆนะคะ แต่ว่าแอร์ยังไม่ตัดนะคะ ส่วนอุณหภูมิตู้หลังตอนนี้ลงมาได้ที่ 13 องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมแรงสุดนะคะ แรงลมที่ออกมาอยู่ที่ 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้แรงลมที่ออกมาจะอยู่ที่ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เปิดประมาณนี้นะคะ จะอยู่ที่ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ดูกรองแอร์กันนะคะ
ของแอร์
พอเรานำกล่อง blower ออกมานะคะ ก็จะเจอซากของ ลูกหนูนะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการทำความสะอาดให้นะคะ รถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ ตอนนี้ช่างจัดการถอดแผงแอร์ด้านหน้านะคะ คอมแอร์ก็ถอดออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์หน้า ตู้แอร์หลังก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอะไหล่กันค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์หน้า ตู้แอร์หลัง แผงแอร์ คอมแอร์ของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำไปเช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วก็จะได้ล้างระบบนะคะ คอมแอร์ของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดก่อนนำไปเช็ครั่วค่ะ แผงแอร์ของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดให้ก่อนนำไปเช็ครั่วค่ะ สภาพน้ำที่ออกมาค่อนข้างที่จะดำเลยนะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ แผงแอร์ ตู้แอร์หน้า ตู้แอร์หลังของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ แผงแอร์นะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตู้แอร์ตู้หน้าก็ยังไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตู้หลังก็ยังแห้งอยู่นะคะ ตรงข้อต่อก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ก็ยังไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สรุปนะคะ แผงแอร์ คอมแอร์ ตู้แอร์หน้า ตู้แอร์หลังก็ยังไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้เข้าสู่ขั้นตอนการล้างระบบนะคะ เพื่อไล่น้ำมันเก่าออกนะคะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ความร้อนของระบบแอร์ขึ้นสูงนะคะ ล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ เซตอะไหล่ของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ ก็จะมีชุดคลัตช์นะคะ น้ำมันคอมนะคะ ก็จะผสม UV ให้ด้วยนะคะ รวมทั้งตัวไดเออร์ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลนะคะ ตัว Expansion Valve ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 กิโลนะคะ แล้วก็ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะคะ ก็จะมีฝาปิดกรองแอร์ด้วยนะคะ ในส่วนของกรองแอร์ก็เลือกใช้โปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอะไหล่คร่าวๆนะคะ แล้วก็หลังจากที่ช่าง เจออะไหล่ตัวไหนรั่วนะคะ หรือว่าเจออะไหล่ตัวไหนที่หมดอายุการใช้งานจะรีบแจ้งให้ทราบค่ะ สายน้ำยาแอร์ของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ล้างระบบภายในสายใหญ่นะคะ จากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ
มาตั้งนี่ก็ได้มั้งพี่เต็มเต็มเลย
จัดการล้างระบบภายในตู้แอร์ตู้หน้าของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ จากภายในตู้แอร์ตู้หน้านะคะถุงนี้จะเป็นถุงที่1นะคะส่วนถุงนี้จะเป็นถุงที่2ที่เราล้างออกมานะคะ ล้างระบบภายในแผงแอร์ของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ ภายในระบบนะคะก็ค่อนข้างที่จะดำนะคะช่างก็จัดการล้างให้จนใสเรียบร้อยนะคะ
ออก
จัดการประกอบตู้แอร์ตู้หลังให้เรียบร้อยนะคะ
เช็คและปริญญาค่าบริการ แต่นี่มีการเปิดรู้สึก แสนกิโลคือบางครั้งรถของการเปิ้ลวิ่งวิ่งน้อย เป็นหมอพยาบาลเป็นถึงกับจอด
ตู้แอร์ของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตหลังจากล้างระบบเรียบร้อยนะคะก็นำมาเช็ครั่วนะคะ ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ
ที่ว่าอยากซ่อมบำรุงเขาก็กระทำอย่างถ้าเอาว่ามันใช้อยู่มัน ยังอันนี้อยู่ก็พี่ใจต่อเนาะพี่ใจต่อ
เดี๋ยวก่อนคุณช่างที่ขอรบกวนไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะได้มาถามกับผู้รู้ผู้มีประสบการณ์แล้วคือว่า
ครับ ครับผม นะครับเป็นอมตะมันไม่ใช่ทุกอย่างมันทำมาให้มีการเสื่อมส
รถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงให้เรียบร้อยนะคะ รถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะ จะมีเพิ่มอีกหนึ่งรายการก็คือหางเทอร์โมหรือว่าตัวเซ็นเซอร์นะคะที่อยู่ตรงตู้แอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของเก่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของใหม่นะคะเลือกใช้ของศูนย์มิตซูเลยนะคะ นี่นะคะ
ในส่วนของตู้แอร์หน้านะคะ ก็จัดการใส่ตัวหางเทอร์โมนะคะ ที่ตรงตามรุ่นตรงตามสเปคให้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหางเทอร์โมที่ลูกค้าใส่มานะคะ
คอมแอร์ของรถมิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะคะหลังจากล้างทำความสะอาดเช็ครั่วแล้วไม่รั่วนะคะจัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำมันคอมที่เราคว่ำถ่ายออกมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมันคอมใหม่ที่เราจะเติมเข้าไปนะคะก็จัดการผสม UV ให้เรียบร้อยนะคะ
มันมีเครื่องเก่าๆอยู่นะ เอาเครื่องมาขาย
ในส่วนของด้านหลังรถช่างจัดการประกอบให้เรียบร้อยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ช่างรื้อนำตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วล้างระบบเปลี่ยนตัว expansion valve ตู้หลังนะคะ ช่างจัดการประกอบเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ในส่วนของภายในรถ ที่เป็นส่วนของตู้แอร์หน้าช่างก็จัดการถอดตู้แอร์ออกมาเช็ครั่ว ล้างความสะอาดล้างระบบ เปลี่ยนตัว expansion valve ตู้หน้า ช่างก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยค่ะ
ถ้าจะติดแอร์ มันเป็นรถตู้
ในส่วนด้านนี้ที่แกะออก แกะในส่วนของเปลือกตู้แอร์แล้วก็พัดลม blower ออกมาล้างความสะอาดให้นะคะ ช่างก็จัดการประกอบให้เรียบร้อย